กราบสวัสดีแมวบางโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียแล้วก็สวัสดีเซียนแหทุกท่านนะคะ วันนี้แซ่บอีสานคนเซราะกราวพามาดูบรรยากาศหว่านแหนะคะ
โอ้ดูหนาวดูหนาวดูคนหนาว <laughs> คิดเงีย เมื่อกบาลมูจอบองพรมคะเนีย
ท่านผู้ชมคะเช้ามากๆเลยนะคะเนี่ยอากาศก็หนาวน้ำก็เย็นนะคะ พากันลง <laughs> หนาวหดสั่นกันหมดนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะเขาใส่กางเกงในนะคะแซบก็ด้วยความเกรงใจนะคะกลัวเขาจะอายเพราะเราต้องลงโซเชียลเนาะก็เลยไม่ได้ไปถ่ายนะคะปลาเยอะนะคะ
โอ้ตะบางนกแสตาเดชแม่ตะตูถมถม แม่หน่อย
ฝั่งนู้นได้ตัวใหญ่ ๆมากๆเลย
มาเดท อ่ะโธ่ใครให้มา ทอดแฮทนาของเดชนะโธ่รู้จักเดชน้อยไปที่ไหน
รู้จักหมดนะ
<laughs> มาแต่ยิงนะเวลาส่องใครมาส่อง เดชเลี้ยงนะเนี่ย โอ้ยยำนะ แล้วคนจะ แล้วใครรู้จักหลอดน้อยไปหลอดเป็นคนส่องนะล่ะหลอดเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศกองเชียร์ค่ะท่านผู้ชม <laughs> คลองนี้จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นคลองไส้ไก่นะคะ ส่วนฝั่ง้พี่ผู้ชายที่เราส่องไปเห็นแวบๆนะคะ
โอ คนเดียวบ่
แซบก็ด้วยความเกรงใจนะคะ พี่แกใส่กางเกงในนะคะ กลัวจะอายเพราะว่าแซบต้องลงโซเชียลนะคะ
นายมันเต้นยั่วได้ยมไทย อย่าเพิ่งเอาลงนะคะ จอ YouTube ด้อนี่แซ่บอีสานคนเซราะกราวนี่ โอ้ ใหญ่มาก โอ้ยใหญ่จริงๆ โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่พอแล้วเห็นแล้ว โอ้ ทมขลัง ใหญ่มากใหญ่มากทมคลัง ระวังเกลียตึกเด้อ มือคอนใหญ่วะ <laughs> มือคอนใหญ่เนี่ยคอนกีวะ ลูกดะน้องทองบันมุย
ตังลูดปันมาตุ้มจากที่เบโมไตไง มันลูดเต้
บรรยากาศหนาวมากๆนะคะ <laughs> บางคนก็สู้ไม่ไหวนะคะ หอบแหขึ้นมาข้างบนก่อนนะคะ ท่านผู้ชม <laughs>
มีน้ำมันเอาที่
อันนี้ของใคร สองตัว ได้สาม
ลุงบาทค่ะท่านผู้ชม ได้เยอะอยู่นะคะ
เคยรู้ท่าอยู่เหรอ
យកត្រីហើយគីងលក់ត្រីហើយនេះ
เคยจวดตะไคร้ล่ะ
យករំខានឆែត្រី
มึงรอลูก
ลุงขอปลา
มองมุมนี้นะคะ บรรยากาศหนาวมากๆเลยนะคะ ดูนั่ง <laughs> เห็นแล้วก็อดขำไม่ได้นะคะ นั่งสั่นเลยนะคะ แต่ก็สู้ค่ะสู้ ปลาเยอะค่ะ ปลาเยอะค่ะท่านผู้ชม ทางนี้หวานแล้วค่ะ ทางนี้หวานแล้ว เดี๋ยวแซบจะรอเก็บบรรยากาศลง YouTube นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะดูพี่เขาลงโชว์ฝีมือให้ดูนะคะ ว่าจะได้สักกี่ตัว ตัวจะใหญ่ไหม ไปลุ้นกันค่ะท่านผู้ชม
อายฮักเขาตอนใด
เจ้าแรงกันแรง
เจ้านั่นน่ะอาย
เด็กนานเราไป
คำนั้น
กลักลงไหม
นายได้ไหม โชว์ฝีมือลง YouTube สักตัวดิ
รู้สุดท้ายเช็ค
ฟงข้างนอกกี่อันนี้ใครกี่เนาะเองได้ YouTube กี่สลีคอกเลย
มันมาเจียนติดตาม
ได้ไหมได้ไหม <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็ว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 อยากลง YouTube แล้ว
เราแต่เสียไปบ้าน
ตลกก็ได้นี่
เล็กว่าทำมันมุดอีโมเนี่ย
ต้นเด็ก ตายแล้วบ่ โอ้ <laughs> โชว์เลยโชว์แซ่บอีสานเลย
นี่ตัวมุ้ยเลย
ชมกลาง <laughs> เมนเมียนจรอนตู้เลย
เอ๊ะ นี่ก็จะทำมันลอยตายลอยเลย
จับไตรกี่ <laughs> หมดทายรู้หมดลุยทายไตรกี่ ผมคลัง เยอะมาก ยอมแพ้หรือยังนี่โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
ที่ถามว่ายอมแพ้หรือยังนะคะ <laughs> อากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะคะ ลงน้ำแต่เช้าเลยนะ
อ่ะยอมแพ้บอก โอ้โห โอ้มีกบด้วยกบหักขายัง
แม่
เยอะมาก
แม่บอกว่ามีปลาไหลไงแม่บอกว่าใส่ปลาไหล
ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมบรรยากาศ หว่านแหนะคะ วันนี้ มาหว่านกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะสระบัวที่แซบถ่ายให้ดูช่วงที่ไปจับปลาขอนนะคะ ยังสวยงาม แต่ตอนนี้ก็โดน จัดการแล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องหว่านแหทอดแหดักด่างกันนะคะ ปลาเยอะมากๆอีกมุมหนึ่งนะคะเขาได้ปลากันเยอะแต่แซบไม่กล้าไปถ่ายนะคะ เพราะว่าเขานุ่งเกงในนะคะ กลัวเขาจะอาย YouTube นะคะ ก็ไม่กล้าที่จะถ่ายนะคะ เกรงใจค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แซ่บอีสานคนเซราะกราวด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ไงมันพายตัวใหญ่ๆ นาวาวมาได้ไหมล่ะ อาราแสดงตะเนงแมงพลังสนับสนุน